กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูเพื่อนบ้านของเรานะ <laughs> ประเทศข้างเคียงเขาเรียกเราประเทศข้างเคียงนะนั่นก็คือสปป.ลาวนะครับวันนี้นี่ต้องขอบคุณน้องช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับเข้าไปเห็นแล้วก็เลยเอามาทำประเด็นนะครับขอบคุณมากก็ไปฟังพระท่านหนึ่งท่านเทศเนาะพระท่านเทศจะเป็นด้วยติดอยู่ในความคิดแบบนั้นก็เลยมองแต่มุมนั้นก็เป็นไปได้เพราะว่ามันมีหลายส่วนซึ่งเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วนี่ก็ยังมองมองเป็นเรื่องที่ไม่ชอบกันอยู่มันมันบ่อยนะครับที่ประชาชนลาวมองคนไทยเป็นแบบนั้นแต่ในเรื่องที่เป็นแบบนั้นนี่เราก็ก็พอเข้าใจได้เพราะเกิดจากการสอนนี่แหละสอนจากโรงเรียนบ้างจากพระจากเจ้าบ้างเพราะว่าอิทธิพลของความเชื่อมันก็มีเยอะนะเพราะการสอนจากพระมันอาจจะได้ผลดีแต่ก่อนอื่นนี่เราไปฟังพระเทศก่อนเทศแล้วเรามีความคิดอย่างไรนะแล้วก็เม้นกันส่วนคนลาวจะเม้นด่าผมก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดานะผมบอกเลยว่าผมอ่านไม่ออกหรอกอ่านไม่อ่านไม่ออกเพราะกดแปลก็แปลไม่ตรงนะเออประมาณนั้นไม่ต้องด่าเสียเวลาก็โอเคนะครับลองไปฟังดู
อันของไทยที่ว่าให้ฟังอันหนึ่งเลิกได้อันนี้เลิกหน่อยคนนักสิหูหน่อยคนนักสิคิดไทยเนี่ยมันว่าท่านได้ลดละลดละแผนการที่กืนกินเหล้าเฮานี่มันบ่ได้ลดละแผนการที่ครอบครองลาวนะเดี๋ยวนี้มันแต่งตั้งอันนั้นใช้คนควายของมันหลายรูปแบบหลายรูปการสายเศรษฐกิจมันก็มานำสายสังคมมันก็มานำสายศาสนามันก็มานำแผนการมันอะไรคอยเห็นเอกสารอันหนึ่งที่เพิ่นพิมพ์แจกกันแผนการครอบครองลาวเดี๋ยวนี้เขายังเครียดแค้นว่าฝรั่งมาญาติเอาดินมันได้มันเขียนเป็นประวัติศาสตร์เป็นภูมิศาสตร์สอนลูกสอนหลานมันอยู่เท่าคู่มือนี่เอาละฝรั่งเศสมาญาติเอาดินมันมันว่า เนี่ยข้าวเนี่ยของมันมันปกครองเฮาเด้ ฮอดพูดฮอดแดนแก้วพูด มันอยู่ในแผนที่มันหมดเลยได้ตอนนั้น ฝรั่งได้มาเอาไว้นี่จังยังเหลือชื่อลาวอยู่ในโลกนี่นะ เพราะนั้นลังคนด่าจักรพรรดิฝรั่งจักรพรรดิฝรั่งโอ้ย บ่มีจักรพรรดิฝรั่งจ้างมึงสิได้มีลาว ฝรั่งได้มาเอาไว้นี่ <coughs> จะว่าไม่เธอหนึ่งบ่อันนักการเมือง พวกนักการเมืองไทยผู้แทนนี่แหละถามลุงไก่สอน ความถามเพิ่นก็สิเพิ่นอยาก เพิ่นสิหมายความว่าแนวใดแหละถามให้เล่า ถามในลักษณะที่ดูถูกเล่าบ่หรือแนวใดถามว่า แผ่นดินลาว ยังเท่าไรยังเท่าไรเพิ่นว่า ลาวอยู่ เขตของลาวอยู่อยู่ไหนเพิ่นว่า ลุงไก่สอนเล่าตอบว่า บ่อนใดมันมีเสียงแคนแหละมีลาวอยู่หันเราว่า บ่อนใดมีเสียงแคนแล้วมีลาวอยู่หันเราว่า <laughs> ความขวัญพระเจ้าพระงุมก็ยังเขียนไว้เด้ ผู้ใดอยู่เฮือนห่างกินข้าวเหนียวจำปาแดก เที่ยวลิ้นสาวแขกด้วยเสียงแคน แอวแขกด้วยเสียงแคนอันนั้นคือคนลาว เดี๋ยวนี้เขาบ่ยอมเขาบ่ยอมเขาวางแผนที่ครอบครองลาวเขา บ่ได้ด้านหนึ่งเขาเอาด้านหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาพยายามเอาด้านวัฒนธรรมกับ กับเศรษฐกิจ เขาได้พ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วได้เดี๋ยวนี้รู้สึก มันส่งพระไปอยู่อเมริกาเนี่ย คอยไปเห็นเลยอยู่อเมริกา พระไทยทั้งหมดที่ไปอยู่ในอเมริกานะ แม่นไปอาศัยกินน้ำคนลาวทั้งหมด คนลาวเขาพลายเรียบอยู่อเมริกาเดี๋ยวนี้มันล้านปลายหมดเนี่ยคนลาวนะ อยู่เมืองนั่นอยู่เมืองนี่บนใดคนลาวอยู่ทีทีมันไปตั้งวัดนะฮะ แล้วมันก็เทศนาโฆษณา เอาไม่ออกลาวแล้วเป็นไม่ออกคำเพิ่นนะ คนไทยมันก็บ่หลายปานนั้นอยู่กระแจกกระจาย แล้วเธอก็คนลาวตั้งวัดขึ้น ตั้งวัดขึ้นเนี่ยมันไปขออยู่น้ำ ไปขออยู่น้ำไปเป็นลูกวัดลูกว่าเพิ่นบัดนี้เพิ่น ยังคู่ลาวเพิ่นยังคู่อันขี้โง่โง่ บ่ฉลาดคือมัน มันเทศมันก็เป็น โฆษณามันก็เป็น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็เป็นบัดนี้ แม่ออกก็นิยมมาแหละ
เมื่อฟังดูแล้วนี่เราจะรู้เลยว่า มันติดขัดมาแต่โบราณ เรื่องที่พูดมามันก็ควรจะมีเบื้องหลังบ้างนะ ผมจะลองเล่าให้ฟัง บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ คือช่วงสมัยหนึ่งซึ่ง ประเทศไทยเนี่ย ขยายอาณาจักรอย่างมากเลย ตอนนั้นก็น่าจะเรียก เรียกประเทศสยามนะ ก็คือสมัยกรุงธนบุรี ต่อด้วยกรุงรัตนโกสินทร์ของ ต้นช่วงต้นช่วงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ แต่ แต่ตอนที่ไปตีเวียงจันทน์นี่ เท่าที่ มีความรู้นะ <laughs> เท่าที่รู้มา ผมผมก็จำประวัติศาสตร์ไม่ได้มากมายหรอก เพราะว่าการสอนไม่ได้ต่อเนื่องอย่างนั้นนะครับ ไทยไม่ได้จงเกลียดจงชังแล้วก็สอนให้เกลียดชาวบ้านอย่างนั้นนะ ก็คือน่าจะเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในขณะนั้นนะ ตี เวียงจันทน์นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ได้เอาพระแก้วมรกตมาบ้านเราด้วย ก็ตีได้เยอะนะครับ ข้างล่างก็ตีไปโหด ภาคใต้ก็ตีไปนู่นแหละ มาเลเซียก็กินไปเยอะ เขมรนี่แทบหมดนะ <laughs> ฝั่งลาวนี่ข้ามลาวไปเลย ถึงเขตเวียง ถึงเขตเวียดนามนู่นเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นอาณาเขตของไทย ไม่ คือไม่ใช่เวลาน้อยๆ ตั้งแต่ที่ นั่นแหละ ตั้งแต่กรุงธนบุรีมาจนกระทั่งเสียนี่ ผมก็ไม่แม่นประวัติศาสตร์นะ ก็น่าจะเสียในช่วงที่รัชกาลที่ห้า ซึ่ง เป็นการเอาอธิปไตยของชาติไว้ก็เลยมีการ แบ่งที่ดินตามตามการเรียกร้องของ ประเทศมหาอำนาจตะวันตกนะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยลาวนี่ก็คือฝรั่งเศสนะครับ ลาวน่าจะลาวลาวกับเขมรหรือเปล่านะ นี่คือฝรั่งเศส เราก็ต้องแบ่ง สิ่งที่อยู่ในครอบครองของเรามาตั้งสี่สมัยห้าสี่รัชกาลห้ารัชกาลก็คือลาวนั่นเอง ส่วนลาวจะใหญ่ยังไงจะเล็กยังไงสมัยโบราณไปนี่ไม่ไม่พูดถึงนะ เอ่อ แต่เราก็แบ่งลาวให้ก็คือแบ่งพื้นดินที่เป็นลาวณปัจจุบันให้ก็คือฝั่งขวาแม่น้ำโขงนะครับ เอ่อ ก็ ให้เข้าไปรวมทั้ง ให้ฝรั่งเศสนะครับ รวมทั้งเกาะแก่ง ตามแม่น้ำโขงก็ให้ฝรั่งเศสไป นี่คือข้อตกลงกับมหาอำนาจในขณะนั้น ถ้าเราไม่แบ่งมันก็จะมารบราฆ่าฟันจน เราเสียเสียกรุงเสียเมืองเสียประเทศ ถูกยึดครองเหมือนหลายๆประเทศ นี่ไม่รวมทั้งอังกฤษที่แบ่งฝั่งทางพม่านะครับ ซึ่งก็เอาแต่แต่ ทีละคลิปดีกว่า <laughs> คลิปนี้พูดถึงลาวก็พูดกับฝรั่งเศส ทีนี้หลวงพ่อท่านเทศเนี่ย ท่านก็บอกว่าไทยนี่จ้องแต่จะเอาลาวอยู่เสมอนะ เพราะว่า เอ่อ ก็ท่านก็สอนประวัติศาสตร์ลูกหลานท่านนะนะว่าถ้าไม่มีฝรั่งเศสนี่คงไม่มีลาวในวันนี้แน่นอนครับไม่มีลาวในวันนี้แน่นอนนะเออเป็นไทยทั้งหมดนั่นแหละ อืมพอฝรั่งเศสมาเอานี่แหละเราถึงแบ่งให้นะ อืม ก็ ก็ปรากฏว่า สิ่งที่ ท่านคิด ผมไม่เห็นด้วยก็คือการที่ว่าไทยอยากได้ลาวเสมอเพราะว่าเคยเป็นของไทยมาก่อน อ่าช่วงหนึ่งนะ ก็เลยอยากได้อันนี้นี่ ผมพูดจำความรู้สึกของคนปัจจุบันนะครับคนรุ่นใหม่นี่ ไม่มีอยากได้ลาวเลยพูดก็พูดนะ เอ่อไม่พูดถึงเชียงตุงนะพูดถึงลาวเนี่ยไทยไม่เคยอยากได้ลาวนะผมบอกเลยเพราะว่าลาวนี่ล้าหลังมากถ้าเราเอาลาวมาบวกนี่เท่ากับเอานี่มาเพิ่มนะ เอ่อถนนหนทางต้องทำใหม่อีสานกว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ย ประเทศไทยต้องทุ่ม ทุ่มมาตั้งหลายสมัยนะครับ อีสานถึงพัฒนาได้ขนาดนี้และอีสานพัฒนาทั้งด้าน คมนาคมและด้านการเกษตร ก็คือการเกษตรก็สามารถทำไร่ไถนาทำไร่ทำนาเต็มพื้นที่ บวกด้วยทฤษฎีของ พระเจ้าอยู่หัวของเราในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทำให้ อีสานนี่แตกต่างจากเราคนละโยชน์กันเลยนะ ถ้าเอามานะถ้าเอามานี่พูดถึงถ้าเอามานะ มันจะได้ตอบว่าทำไมเขาไม่อยากได้ถ้าเอามาต้องเสียงบประมาณอีกเยอะแยะครับ เยอะแยะแล้วก็ เมื่อไม่มีน้ำโขงคั่น การที่จะทะเลาะกับเวียดนามมันก็มีเยอะอ่า อีกอย่างเดี๋ยวนี้ลาวก็ไม่ใช่ลาวธรรมดาแล้วเป็นลาวเวียดอ่าก็เห็นธงชาติขึ้นเป็นแถวอยู่บอกตามตรงเลยไม่เคยอยากได้เพราะว่าดูแลประเทศตัวเองขนาดนี้ก็ยังเหนื่อยแล้วแล้วประเทศ ตัวเองก็คือก็เหมือนกับข้าว ข้าวปั้นหนึ่งแบ่งให้คนห้าคนมันก็ได้เยอะแต่ข้าวปั้นเดียวกันเท่ากันแบ่งแปดคนมันก็ต้องเหลือน้อยกว่านี้เพราะฉะนั้นไม่เคยอยากได้ลาว ไอ้ที่ให้ยืมกู้กู้ยืมยืมทุกวันนี้เพราะอันนี้แหละ เนี่ยหลวงพ่อท่านมองไปเหมือนว่าระบบเศรษฐกิจเราต้องไปขายน้ำปูน้ำปลาให้เขาก็อยากซื้อเราก็ขายให้ใช่ไหมเราเป็นพ่อค้าไม่อยากซื้อเราก็ไม่ขายมันธรรมดานะเออทางวัฒนธรรมอยากให้คนลาวพูดภาษาไทยพูดภาษาไทยแล้วมันได้อะไรกับเราอ่ะนอกจากมา มาทำให้คนไทยเข้าใจภาษาพูด เออแล้วเขาก็สงสารเขาก็โอนเงินไปให้น้องเตียงทองบ้างน้องอะไรบ้าง เออทำบุญเป็นสายบุญกันเต็มไปหมด เราไม่มีเสียนะครับคบกับไทยเนี่ยเออพอมีปัญหาหน่อย ไทยก็ให้กู้ทำนั่นทำนี่มีแต่ช่วย แต่ว่าบอกบอกว่าอยากได้นี่ไม่มีไม่ไม่ไม่มีเลยนะครับ ผมบอกหลวงพ่อเลย ไม่มีครับเราไม่อยากหาเหาใส่หัว เอาของเราพอแล้วครับเหนื่อยมากแล้วขณะนี้เนี่ย การดูแลก็พอแล้ว ไม่ต้องไปอยากได้มาก ไม่มีใครอยากได้เลยเราพูดก็พูดนะ แล้วก็ประเด็นที่ว่า คนไทยเหมือนกับเจ้าเล่ห์อยากได้ทุกอย่างแม้แต่ศาสนานะก็ส่งคนนั้นคนนี้ไปเพื่อที่จะเอา เอาเหมือนกับเป็นความเชื่อศาสนาให้ตามเรา คงไม่มีใครบ้าขนาดนั้นนะผมว่า ไอ้ที่พระที่ วัดที่เขาสร้างอยู่อเมริกา หรือต่างประเทศเยอะๆที่คนลาวอพยพไปนะ เขาสร้างวัดทำไมคนลาวมาเป็นแม่ออกคำนะ เออคนคนคนภาคกลางฟังไม่รู้เรื่องก็ก็ก็แล้วแต่แม่ออกคำแม่ออกคำก็คือคนมาใส่บาตรเป็นประจำนะเออประมาณนั้น ทำไมเขามานี่ผมจะบอกหลวงพ่อนะ ลาวนี่มีสองลาวนะการที่ไทยรักลาวเราไปช่วยรบช่วยลาวขาวรบต้องป้องกันคอมมิวนิสต์นี่เราเสียหายไปเยอะแยะครับ ขาดทุนคนตายเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะเพราะอยากเอาคนลาวไว้เหมือนเดิมเป็นลาวขาวลาวที่มีพระเจ้าแผ่นดินของลาว ทีนี้คนอเมริกาทำไมไปวัดไทยเยอะ ก่อนจะไปเมืองนอกไม่ว่าอเมริกาฝรั่งเศสหรือ แคนาดาที่ย้ายกันไปเยอะแยะนี่ พวกเหล่านี้นี่ส่วนมากก็คือข้ามมาฝั่งไทยก่อน น้อยคนที่จะไม่เห็นคุณค่าของฝั่งไทยเนรคุณฝั่งไทย นะ เนี่ยต้องไปฟังเทศอยู่ คนที่จะออกไปเมืองนอกได้ก็ข้ามมานี่ก่อนเพื่อจะเหมือนกับทุกวันนี้แหละการ เครื่องบินลาวคงไม่ได้บินตรงไปสหรัฐเลยนะ <laughs> จะมาขึ้นที่ไทยอยู่ก็เหมือนกันสมัยก่อนก็มาที่ไทยอยู่ในศูนย์อพยพแล้วเราค่อยให้ไปประเทศที่สามที่เขารับ ทุกวันนี้มันถึงมีคนลาวอยู่แคนาดาอยู่อเมริกาเยอะแยะอยู่อเมริกาเป็นล้านพอไปตั้งวัดไทยทำไมก็คนลาวเหล่านี้เขาเรียกว่าลาวขาวนะครับลาวขาวลาวที่ชอบกันกับไทย เพราะเขารู้บุญคุณว่าไทยนี่ไปรบช่วยเขา แทบเป็นแทบตาย เหมือนเวียดนามใต้ไทยก็ไปรบช่วยแทบเป็นแทบตายไม่อยากให้เป็นคอมมิวนิสต์แต่ก็แพ้เวียดนามเหนือ เนี่ยก็เหมือนกับแพ้ลาวแดงไง ทีนี้คนที่เขาหนีไปในส่วนมากคือเขาอพยพมานี่เขาถึงไปก่อนเขาถึงรักคนไทยเขารักวัฒนธรรมของไทยเพราะว่าเรากับไทยกับวัฒนธรรมเหมือนกันอยู่แล้วพระไทยเขาก็ยิ่งรักเพราะอะไรเพราะเคยช่วยเขา ถ้าไม่มีไทยเขาไม่ได้ไปหรอกครับ เมืองนอกเมืองนอกเนี่ย เออจะขี่เครื่องบินจากลาวไปเหรอสมัยก่อนมันไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนพูดนั่งพูดอยู่ทุกวันนี้เหมือนพระท่านเทศน์เนี่ยท่านไม่รู้ว่าอะไรคือบุญคือคุณนะคิดว่าเขาอยากได้ประเทศตัวเองจะเอามาทำไมประเทศลาว ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยครับที่ดินที่ไหนก็มีที่อีสานก็มีเพราะฉะนั้นเข้าใจผิดที่คิดว่าไทยอยากได้ไทยแค่พัฒนาอีสานให้มันเจริญเหมือนภาคกลางเขาก็เปลืองงบประมาณเยอะแยะแล้วนี่ ไม่รวมถึงคนบางคนชอบมาว่าอีสานเป็นของลาวเนี่ยนะพวกนี้พวก <laughs> พวกนี้เราไม่อยากพูดด้วยนะพวกปัญญาอ่อนนะเออเออ แล้วบอกเนี่ยบอกไปมีคนลาวมาดูเยอะก็จะบอกให้รู้นะลาว เวียดนามก็เหมือนกันเวียดนามก็มีเวียดนามแดงกับเวียดนามขาวก็คือเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ แม้จะแพ้กันมันก็ยังมีคนอยู่ นะครับลาวก็เหมือนกันแม้จะแพ้แพ้กัน มันก็ไม่ได้ออกมาทั้งหมดลาวขาวลาวซึ่ง รักพระเจ้าอยู่หัวของตัวเองก็มีอยู่ในลาวเยอะแยะเขาก็รู้ว่าไทยคืออะไรที่ไทยยอมเสียสละไปรบช่วยเขานี่ เขาไม่ได้รบเอาลาวนะครับ ไทยไปรบในลาวนี่ไม่ได้รบเอาลาวเพื่อจะเอาลาวมาเป็นของไทยอีกครั้งไม่ใช่นะครับ ไปรบช่วยให้กษัตริย์ของลาว ไม่ได้ถูกโค่นล้มแต่สุดท้ายก็แพ้ลาวแดงเหมือนทุกวันนี้ผมก็เข้าใจทำไมคนลาวไม่ชอบคนไทยไม่น้อยหนึ่งวิธีการสอนนี่แหละ พระท่านสอนบ้างโรงเรียนสอนบ้างก็ต้องสอนให้เกลียดไทยเกลียดไทยมันเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างนี้นะนี่ไม่รู้ยังสอนกันอยู่หรือเปล่าแต่ว่าฟังเทพโยมาเขาบอกว่าสอนอยู่นะผมก็ฟังเขามาเออ แล้ว ผมไม่ได้แปลกใจที่ลาวแดงจะไม่ชอบไทยเพราะเราเคยรบกัน แต่ลาวขาวเนี่ยเขาชอบไทยส่วนมากลาวขาวให้ทำอะไรตอนนี้ ก็มีไม่น้อย น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่งคนเข้ามาทำงานในไทยส่งเงินไปสร้างบ้านเขา ลาวแดงอยากได้เงินบ้างก็ทำใจมามาแล้วบ่นนั่นบ่นนี่ก็เต็มไปหมดใช่ไหม สี่ร้อยก็ไม่พอใช้ห้าร้อยก็ไม่พอใช้เอาความโง่ติดตัวมาด้วยนะเดี๋ยวนี้ไทยนี่ยังไม่ได้ให้ค่าแรงสี่ร้อยนะคนไทยยังไม่ได้สี่ร้อย มีคนลาวก็จ้างสี่ร้อยมีโอด้วยเป็นห้าร้อยกว่ายังบ่นว่าเสียค่าเช่าอพาร์ตเมนต์นั่นนี่นี่แล้วไม่เหลือไม่เหลือยังมาพูดขายความโง่ตัวเอง คนไทยเขาก็เลยไม่ได้ใช้เงินมากขนาดนั้นหรอกเขาก็เก็บหอมรอมริบไปเพื่อจะเอาเงินมาต่อทุนสร้างทุนเพื่อให้ตัวเองจะได้อยู่ดีกินดีปลูกต้นมงต้นไม้ เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ บอกพวกเราในคลิปอย่างนี้เลยแม้แต่คนไทยหรือคนลาว มาฟังก็ให้เข้าใจว่าลาวก็มีสองลาวนะครับ เหมือนพูดก็ละว้าแดงจะเข้ารบไทยก็แหวนมาทันที ช่วยว้าแดงรบไทยรู้ว่าคุณเป็นลาวแดง คุณกับเราเนี่ยไม่ได้ถูกกันอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้อยากถูกกับคุณนะเออไม่ได้คิดว่าจะเกลี้ยกล่อมให้คุณรักไทยไม่จำเป็นต้องมารักเราอะนะเอออยากซื้อก็ซื้อแป้งนัวเรานะไม่อยากซื้อก็อย่าซื้อเออไม่มีปัญหานะครับอยากมาทำงานที่นี่ก็มาแต่ส่วนมากเรารับคนมาที่นี่ก็คือคนลาวที่เป็นลาวขาวลาวที่รักในสถาบันมหากษัตริย์ เราก็เหมือนกัน เขาก็มาเขาก็รู้คุณประเทศ ไม่ได้มาแล้วมาว่าเสียหายที่ประเทศเรา มันถึงอยู่กันได้ถ้ามาแล้วมาประท้วงมานั่นมานี่ก็ถูกจับกลับครับ <laughs> มันมันมีบล็อกกันอยู่แล้วสมัยใหม่มันเป็นอย่างนั้นครับไม่จำเป็นต้องไปรบราฆ่าฟันกันแค่จับคุณแล้วห้ามเข้าประเทศคุณก็เหงาแล้วนะ โอเค เหมือนกับว่า มาตอบหลวงพ่อนะว่าที่หลวงพ่อว่าคนไทยสอนให้ คนไทยเนี่ยสอนกันให้อยากมีความอยากได้ลาวมาเป็นของคนไทย ตอบได้เลยไม่เพราะว่าเราดูแลของเราดีแล้ว ของเรามันต่างกันมากข้ามโขงไปกับอยู่ฝั่งนี้เนี่ยดูถนนก็ได้ไม่ต้องไปดูเงินในกระเป๋านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากเอามาเป็นภาระแน่นอนมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ